สวัสดีครับ ผมม่อนพนิษฐ์สบายเมืองนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่โรงสีสนั่นเมือง จะมาอธิบายว่าโครงการโตไปด้วยกันของโรงสีสนั่นเมืองเนี่ย เกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะครับ จริงๆ วัตถุประสงค์หลักเลยเนี่ยคือเราต้องการให้เกษตรกรชาวนาในพื้นที่ของเราเนี่ย ลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตให้ได้มากที่สุด ทีนี้ เราโครงการนี้ก็จะเกิดไม่ได้นะครับ ถ้ามีเราแค่คนเดียว เรายังโชคดีได้ร่วมงานกับคูโบต้ากำแพงเพชรนะครับ และร้านเกษตรวิทยาที่จะช่วยผลักดันให้กลุ่มเกษตรกรของเราโครงการโตไปด้วยกันเนี่ย ลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิต โครงการโตไปด้วยกันโครงการนี้เป็นโครงการที่ 2 แล้วนะครับ เดี๋ยวต่อจากนี้เราจะไปดูแปลงสมาชิกโตไปด้วยกันของเราเนี่ยทำยังไงให้ได้ ผลผลิตไร่หนึ่งเนี่ยเกวียนกันอีก 30 ถัง เกวียนกันอีก 20 ถัง เราจะพาไปดูกันครับ ไปกันเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้โครงการโตไปด้วยกันสนั่นเมืองนะครับ มาพบกับพี่จันทา
พี่จันทา
นะครับ แล้วก็ทางคุณม่อนนะครับ
ครับ
โรงสีสนั่นเมืองนะครับ วันนี้มาพบกับเกษตรกรที่ได้ผลผลิตเยอะที่สุดในโครงการ
เยอะที่สุดโครงการเราเนี่ยครั้งนี้ครั้งที่2นะครับมีทั้งหมดเนี่ย25 กลุ่ม มีอยู่ 111 คน พี่จันทา ได้อันดับหนึ่ง ผลผลิต 1 เกวียน 287 ถังพี่จันทาทำยังไงบ้าง
ตั้งแต่เตรียมดินใช่ไหมคะไถตากไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเราก็สูบน้ำใส่ ก็ปั่นปกติเลยปั่นค่ะ
ครับ
แล้วก็ทำเทือกอะไรปกติแล้วก็ดำ
ครับ
ค่ะ
ดำรอบที่ผ่านมาเราใช้ข้าวพันธุ์กข85
กข 85 ค่ะ
ขอ 85
ครับ ใช้จำนวนกี่ถาดครับไร่หนึ่ง
ไร่หนึ่งใช้45ถาด
45 ถาด
ค่ะ
ข้าวปลูก1ลูก ตกกล้าได้ประมาณ90
90 ถึง 100ถาดค่ะ
ครับก็ใช้เมล็ดพันธุ์อยู่ประมาณ
12.5 กิโล
12.5 กิโล
ค่ะ
ต่อไร่
ต่อไร่ค่ะ
ครับก็ถือว่าใช้น้อยนะครับ
ใช่น้อย
แล้วหลังจากที่ปักดำไปแล้วดูแลยังไงครับ
หลังปักดำไปแล้วจะคุมเลน
ครับ
จะฉีดคุมเลนก่อน พอคุมเลน ได้วันหนึ่ง2 วันเอาน้ำเข้า
ครับ
คอยดูระดับน้ำไปเรื่อยมีหญ้าหรือว่าข้าวดีดอะไรเงี้ยขึ้นเยอะ
ครับ
ถ้าขึ้นเยอะก็จะใช้เป็นยาคุมเม็ด
ครับ
เอามาโปรย
ครับ
5 ไร่ลูกอะไรประมาณนี้แต่ถ้าว่าไม่ขึ้นมีไม่เยอะก็ไม่ได้โปรย
ครับ ครับ
ค่ะ
เราดูยังไงครับว่าเราจะใส่ปุ๋ยแล้วสังเกตยังไงครับ
ก็ กำหนดวันเลยที่ไม่ได้สังเกตอะไรเลยคือจะใส่ปุ๋ย 16 20 0
ครับอัตราการใช้นี่ไร่หนึ่งประมาณกี่โลครับรอบแรก
อัตราคือ 20 กิโลต่อไร่ค่ะรอบแรก
แล้วรอบสองนะครับ
รอบ2ก็จะใช้เป็น 46 00 15 กิโลต่อไร่เหมือนกัน
15
ค่ะ
ความใส่ใจ
อ่า
ก็คือดู
ตลอด
ตลอดค่ะที่ผ่านมาเนี่ยฉีด3 ครั้ง
ที่3 ครั้ง
ค่ะยาฆ่าแมลง
ครับ ระยะไหนบ้างครับ
ระยะก็คือ ใส่ปุ๋ยรอบแรกไปแล้วใช่ไหมคะฉีด1
ครับ
ครั้ง
ครับ
ใส่ปุ๋ยรอบที่2 รับท้องอีก1
ครับ
ครั้ง
ครับ
มาช่วง รับไล่งวยอีก1 ครั้ง
ไร่งวย
ค่ะก็แค่นี้ค่ะ
แค่นี้นะครับ
ใช่ค่ะ
แค่นี้นะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ก็ต่างตรงมีเพื่อนสมาชิกในกลุ่มได้แลกเปลี่ยนความคิด
ครับ
ได้ปรึกษาพูดคุยกันประมาณนี้แล้วก็มีน้องๆร้านยาคอยมาดูมาตรวจอะไรเงี้ยก็
ครับมาติดตามแปลงมาให้คำแนะนำ
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ยังจะร่วมอีกไหมครับ
ร่วมค่ะ
<laughs>
ปีนี้เป็นแชมป์ปีหน้า
ปีหน้า
รักษาแชมป์
ต้องรักษาแชมป์
อ่า
มีคนจะแย่งอยู่นะ <laughs> ไม่ใช่ทฤษฎีครับอันนี้ปฏิบัติจริง
ขอบคุณ
ทำตามกันได้เนาะขอบคุณครับผมครับ
ขอบคุณครับ ป้ามณฑาช้างวง
ครับ
ค่ะ
ครับ
ทำนาหว่าน
ทำนาหวานเนาะเข้าโครงการโตไปด้วยกันสนั่นเมือง
ครับ จำนวนไร่83ไร่
แต่
83ไร่
ครับได้เฉลี่ยคือ1เกวียน18ถัง
ไร่ละ118ถัง
118ถังถูกต้องครับ
ค่ะ
เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยที่เคยทำมานี่ถือว่าเยอะไหมครับ
ก็เยอะอยู่นะคะ เยอะ
ก็เยอะอยู่
ค่ะ
ครับ
จะทำตามอาการโรคของข้าว ก็จะมาแนะนำ
ครับ
เขาจะมาดูแปลงให้ปรึกษาเขาได้
ครับ
เขาจะเป็น ครูปรึกษา
ครับ
ตายันตีห้าตีห้าตีห้าจริง
โอ้ยตีห้าเลย
นี่แหละ
จะมีไลน์กลุ่มเนาะแล้วก็มีไลน์ส่วน
ครับ
แน่
ตัวก็สามารถส่งเข้าไปถาม
ว่า
อาการแบบนี้แบบไหนถ้าเราเห็นแล้วมันอาการชัดเจนก็สามารถวิเคราะห์ได้เลยแต่ถ้ายังไม่ชัดเจนก็
ถ่ายรูปมาไม่งั้นก็ถอนต้นมาไม่งั้นก็วิ่งมาที่นาเลย
ต้องวิ่งมาดูที่นาเลย ถอนรากถอนอะไรไปดู ครับ
ครับครับ
โรคใหม่ๆอย่างก็เชื้อราเนี่ยมันมีหลายเชื้อรา
ครับ
เราก็ไม่รู้
อ่า
ครับ
เชื้อราอย่างเดียวเฮ้ยมาดูที่อันนี้เชื้อราอะไรเงี้ย
ครับ
ครับ
เกษตรวิทยาก็จะมาจัดยาให้ถูกกับโรค
ค่ะ
มาวิเคราะห์ที่หน้างานก่อน
วันนั้นแนะนำหน้างานก่อนแล้วก็
ครับ
ครับ
จะใช้ยาตัวนี้ตัวนี้ เราก็จะไปดูเขา
ลดต้นทุนไหม
ลดค่ะเพราะว่าฉีดแล้วมันหายเลยเราไม่ต้องมาซ้ำไม่ต้องไปเอายามาใหม่มาฉีดอะไรเงี้ย
ครับ
ทีเดียว
ครับ
ทีเดียว
ครับ
ทีเดียว
เกษตรกรไม่ต้องเป็นหนูทดลองยา
ครับผม
ใช่
ก็คือมีที่ปรึกษา
ครับ
ค่ะ
มาดูวิเคราะห์โรคที่แปลง
ค่ะ
เสร็จแล้วก็จัดยามา
ค่ะ
ครับ
ฉีดรอบเดียวหาย
ค่ะ
เฟส3เนี่ยเข้าร่วมโครงการต่อไหมครับ
เข้าค่ะไม่ไปไหนแล้ว
ครับ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณทางเกษตรวิทยารุ่งเรืองด้วยนะครับที่มาเป็นที่ปรึกษาให้กับโครงการ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
กำนันไพงามปั้นจันทร์ครับตำบลตะบงแขม
ครับผมครับได้อังวันนั้นเป็นไงบ้างครับอยู่ในกลุ่มโตไปกันสนั่นเมืองรู้สึกอบอุ่นไหมครับ
ก็รู้สึกว่าสมาชิกเยอะนะครับก็ รู้สึกว่าอบอุ่นดีก็แบบ มีพวกพี่เลี้ยงมั่งอะไรมั่งให้คำปรึกษา
ครับ
ลงไลน์ในกลุ่มเพื่อที่ว่าจะบอกเกี่ยวกับข้าวตอนนี้มีอะไรรบกวนที่ทำเข้าโครงการก็100 ไร่ครับ
100 ไร่
ครับผมเป็นนาหว่านนี่นะครับพอหว่านแล้วฉีดยาคุมแล้วได้15 วันวันปุ๋ยหนแรก
อืม
ครับ
แล้วก็พอหนสอง ก็30 วันหว่านให้เร็วหน่อยเพราะทุกทีผมเคยหว่านแค่ปุ๋ยแค่2 หน
ครับ
อ๋อแสดงว่าวิธีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยคือพอฟังจากเฮียซุปที่เฮียซุปมาให้ความรู้เนี่ย
ครับ
ได้นำมาประยุกต์ใช้
ก็เอา
และได้ผลจริงๆ
ก็ลองมาปรับใช้ดู
ครับ
เป็นที่ลุ่มแต่จัดการน้ำได้ดี
ติดใจ อ๋อ
ก็คือขุดคันล้อมรอบแล้วก็ดึงน้ำทิ้ง
ครับ
ให้แห้งก็ วิธีการเพาะปลูกอย่างที่ก่อนเนี่ยก็ ไม่ได้ทำข้าวโพดนะก็จะนาลวดเลย
ครับ
ครับ
คราวนี้พอเริ่มมาปรับทำข้าวโพดพันธุ์
ครับ
อันนี้ว่ามาพอมาทำช่วงนาปีปุ๊บ ปีนี้มันก็ได้รู้สึกว่ามันจะได้ผลผลิตดีและข้าวดีดมันก็จะ
น้อยลง
น้อยลงประเภทนี้
ก็คือมีปลูกพืชสลับหลังนา
ใช่
เป็นข้าวโพดตัดวงจรข้าวดีข้าวเด้งด้วย
ใช่ใช่ตัดวงจรได้เยอะข้าวดีดนะ
ครับมีช่วงที่ปล่อยให้น้ำแบบขาดแห้งแตกระแหงไหม
มีครับมีช่วงนึง
ในการดูแลก็คือรอบในการใส่ปุ๋ย
ครับ
แบ่งใส่
ครับ
มันทำให้ต้นข้าวไม่อวบอ้วนเกินไป
ครับ
ไม่ล่อโรคแมลงก็ทำให้ได้ผลผลิตตกไร่ละเกวียน
เกวียนก็กว่าเกวียน
ครับ
นะครับ
ก็กว่า
106 ถังต่อไร่สรุปนะครับเกษตรกรทั้ง3ท่านคนที่ได้แชมป์ก็คือใช้เมล็ดพันธุ์น้อย
ครับ
นะครับมีการไถตาก
ครับ
ปุ๋ยน้อย
นะครับแล้วก็ใช้ปุ๋ยน้อย
ครับ
นะครับลดเรื่องของโรคแมลงก็ทำให้ข้าวมันแข็งแรงก็ได้ผลผลิตต่อไร่ที่ค่อนข้างสูง
ครับ
นะครับทางที่2ก็ เป็นนาหวานดูแลใส่ใจแปลง นะครับทางที่3ปุ๋ยใส่3รอบนะครับลดความเข้มข้นเนาะ
ครับ ครับ
กินหมดกินหมดแล้วก็กินต่อ
ครับ
มันก็หิวมันก็เขาเรียกใช้ปุ๋ยมีประสิทธิภาพ
ครับ
นะครับขอบคุณท่านกำนันนะครับที่มาให้ประสบการณ์นะครับกับสมาชิกในวันนี้นะครับ
ครับผม
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับ ครับ
ชื่อบุญชูบุญปอดจะอาชีพทำการเกษตร พื้นที่แปลงนี้ 13 ไร่ทำด้วยการหยอดน้ำตมจ้ะ เพราะว่าประหยัดต้นทุนจ้ะ แล้วขึ้นเป็นแถวดูแลง่ายจ้ะ เพราะว่าประหยัดเขาปลูกเยอะเลยจ้ะ จากที่เคยใช้ 30 กิโลนี่หันมาใช้แค่ 14 กิโลเองจ้ะ ประหยัดต้นทุนเยอะ ก็ขอขอบคุณคูโบต้าฮัวแฮงหลี่นะคะ ที่ว่ามาสาธิตการหยอดให้เรา และขอบคุณโรงสีสนั่นเมืองที่ให้ข้าวปลูกมาทำค่ะ
แล้วเอาไงอ่ะแล้วเอาไงอ่ะแล้วเอาไงอ่ะ นั่นคณะผมไม่ให้รกอ่ะเพราะว่าพอมันรกก็ไข่พวก หอยนี่มันจะไปอาศัยอยู่มันก็เหมือนจะเป็นตัวเชื้อนะเราก็
ครับ
จะไปเคาะไข่มันไม่ไหวหวดแม่หวดแม่หวดแม่ได้เลยดีกว่านะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยหวด
อย่างนี้เดียวดี
เข้าส่วนหนึ่งชาวนาเราอย่าให้มันว่าง บางทีลูกชายทำเหมือนกันนะจ้างเขาทำนั่งแม่งควายห้างอยู่เฉย มุมคนาแม่งก็ไม่ฟันถ้าถามมานามึง10 ไร่มึงจะไปเอาเหลือ10 ไร่ยังไงเวลาเกี่ยวว่าเฮ้ยได้10เปล่าวะเฮ้ยได้10เปล่ามึงจะไม่ได้10เฮียยังไงคนามึง8 ไร่9 ไร่ใช่ไหมเอาไปไหนหมดหรอกหนึ่งมุมคนามึงแล้วคนาไม่ค่อยตัดหนูไปยัดหาแล้ว มันก็ว่างไปแล้วมันจะมีข้าวมายังไงอ่ะ
โอเค
ของคนเขาไม่ตัดก็ได้10 ตังค์ของเรามันความขี้เกียจมันก็แล้วแต่เจ้าของนานี่แหละครับเจ้าของที่
เดี๋ยวสรุปตัดเลยนะตัดจบเลย
ครับ ตัดไปเลย
สรุปตัดจบเลย